ประสานไปทางสื่อวิทยุ
ครับ
มีคนแจ้งเบาะแสว่าไปเจอแถวตลาดสี่มุมเมือง
ครับ
คุณสายฝนก็ไปตามไม่เจอล่าสุดช่วงประมาณเที่ยง
ครับ ครับ
มีคนแจ้งมาอีก
คลองสอง
ไปแถวแถวลำลูกกา
ครับ
ไปก็ไม่เจอนะครับ อันนี้คุณสายฝนเป็นห่วงมาก
อ่า
นะครับสำหรับท่านผู้ชมนะเจอคุณลุงน้อยนะครับเอเนกอย่างน้อยๆถามหน่อย
ครับ
ใช่ลุงน้อยเอเนกไหม
ครับ
ซอยเอเนกไหมฮะถ้าไปยักหน้า
ใช่
กลัวลุงน้อยหนีอย่าไปล็อกจักรยานท่านนะ
ครับ <laughs> นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวจะไปปุ๊บโอ้โหเจอล็อกจักรยานเลยแจ้งตำรวจ
ครับนะฮะ ครับ
นะฮะตำรวจเขาอย่างน้อยๆก็เชิญตัวไปที่โรงพักแล้วก็ประสานมาที่ทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นหรือว่าคุณสายฝนสิงห์อุดมนะครับ
ครับ ครับ
081 5588 262 นะครับ
ครับ ถือว่าช่วยกันนะครับก็คนละไม้คนละมือฮะในการที่ว่าทำให้คุณสายฝนซึ่งเป็น
ครับ
ประชาชนหรือชาวบ้านคนหนึ่งนะฮะได้เกิดความอุ่นใจสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าคุณสายฝนเนี่ยก็ห่วงคุณพ่อของเธอมากนะครับอ้าว
ครับ ครับมาเรื่องร้องเรียนกันหน่อยไหมฮะว่าเป็นความเดือดร้อนของท่านผู้ชมนะครับเช่นเดียวกันซอยลาดพร้าว
ครับ ครับ
48 นะครับมีท่านผู้ชมเนี่ยร้องเรียนมาว่าบริเวณกลางซอย
ครับ
มีคนเมา
อืม
อาละวาด
ครับ
ไล่ตีชาวบ้าน
ครับ
ทุบรถ2-3 สัปดาห์แล้ว
ครับ
จนกระทั่งล่าสุดเมื่อวานหรือวันก่อนนี่นะฮะพนักงานขับรถของบริษัทเข้าไปในกลางซอยถูกทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ครับ เหรอ
สอบถามเบื้องต้นคุณเจริญเดช
ครับ
ไม่ใช่เฉพาะพนักงานขับรถคนเดียวนะ
ฮะ
ชาวบ้านแถวนั้นเขาเดือดร้อนมาก
เหรอลาดพร้าว48นี่นะ
ลาดพร้าว 48 กลางกรุง
กลางกรุงเนี่ยนะ ผมอยากให้คุณไปจัง อ้าว
<laughs> ทำไมเขาใช้ทำร้ายผมวะเอาให้ผมอยู่แบบนี้ดีแล้วนะครับความเดือดร้อนนี้ต้องไปคุยกับคุณลีนะครับสวัสดีครับคุณลีครับ
นะฮะ <laughs> ครับ อ้าว
ครับ สวัสดีครับ
คุณลีฮะเหตุการณ์เป็นยังไงครับบริเวณกลางซอยลาดพร้าว48
ครับผม เหตุการณ์เหรอครับ
ครับ
ครับ คือวันนั้นผมไป นั่งทานข้าวกับน้องอีกสองคนนะครับ
ครับ
ครับ จังหวะว่าทานข้าวเสร็จจ่ายเงินเสร็จแล้ว ทีนี้น้องก็บอกว่าเดี๋ยวเขาเดินไป กดเงินที่ตู้ ATM ก่อน แล้วก็อีกคนก็จะเดินไปซื้อน้ำ
ครับ นี่กลางวันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ครับครับ
กลางวันเลยใช่ไหมฮะ
อะไรนะครับ
กลางวันเลยใช่ไหมครับ
ครับ ประมาณทักเที่ยงกว่าๆครับผม
ที่เศษๆนะฮะครับ
แล้วทีนี้ ผมสูบบุหรี่อยู่ ผมก็แบบไม่อยากเดินเข้าไปกลุ่มคนที่เขาซื้อน้ำซื้ออะไรกัน ผมก็ยืนอยู่รอน้องอยู่ข้างข้างขอบปาก
ครับคุณ
ครับแล้วจังหวะ ที่ คนที่กล่าวนะครับ ว่า ผมก็ได้ยินเสียงโวยวายโวยวายผมก็ไม่นึกว่าเขาจะโวยวายอะไร ผมก็เฉยๆ
ครับ
ทีนี้ผมเห็นเขาเดินเข้ามาแล้ว ผมก็คิดว่าไม่เกี่ยวกับผม ผมก็เดินหันหลัง เพื่อจะไปหาน้องที่ซื้อน้ำแล้วทีนี้จังหวะผมเอะใจว่าเอ้ยเขาด่าตะโกนด่าใครเพราะว่าผมยืนอยู่คนเดียวจังหวะผมหันไปพอดี
ครับ ครับ
ครับ จังหวะผมหันไปพอดีถึงตัวผมแล้วครับ เขา ชักไม้ตำบักหุ่งนะครับ ยาวประมาณสักฟุตหนึ่ง
ครับ
สองอันสองมือนะครับ จะตีผมจังหวะผมพลิกตัวหลบ ก็เลยตีไม่โดนแล้วผมก็วิ่งเขาไล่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 วิ่งผมมา
ครับ
ก็จังหวะผมลื่นแต่ผมไม่ล้มถ้าผมล้มก็คงจะโดน เขาตีอะครับ
ครับ
ครับ
และจังหวะนั้นก็ตำรวจก็มาพอดี
ครับ
ครับแล้วก่อนหน้านี้ก็จะเป็นน้องที่บริษัทเหมือนกันอีกแผนกหนึ่งนะครับ
ครับ
คือเขามานั่งกินข้าวอยู่ที่บริเวณนั้นเหมือนกันคือไอเหตุการณ์นี้ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับแต่เพียงแต่ว่าพวกน้องๆเพื่อนๆเล่าให้ฟัง
ครับ น้องเล่าให้ฟัง ครับ
เขาก็นั่งกินข้าวอยู่ดีๆอ่ะแล้วคนคนเดิมเนี่ยบุคคลคนเดิมนี่แหละครับเขาเดินมาข้างหลังน้องที่กินข้าวอยู่เขาก็เข้ามาต่อย แบบต่อยเละเทะเลยครับเพราะน้องเขาตัวเล็กแล้วคนคนนี้เขาตัวใหญ่มาก
ครับ
คือต่อยจนจมูกหัก
ครับ
ดังจมูกหักเลยครับ ก็
อืม
ไปแจ้งความแล้วก็เห็นเขาว่ายอมความกันหรือยังไงเนี่ยครับ
ครับ
ครับ
อือหือ
ก็
คุณลิครับ
มันผมก็เลยดูแล้วมันซึ่งมันไม่เหมาะครับเพราะว่าผมดูแล้วบุคคลคนนี้เป็นบุคคลอันตรายเพราะว่าก่อนเหตุการณ์ของผมเนี่ยคือก่อนเหตุการณ์ของผมกับเหตุการณ์ของน้องเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งสองครั้งนะครับมันประจำเลยเกือบทุกครั้ง ที่ผมได้ยินได้ฟังมานะครับแต่ผมคิดว่าไม่น่าจะถึงตัวผมไงครับ
ครับคือคนคนนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
คือคนคนเดียวกันใช่ไหมครับคุณลี
ครับ ครับ
คนคนเดียวกันใช่ไหมฮะที่ทำร้ายทั้งคุณทั้งน้องอีกคนหนึ่ง
อะไรนะครับไม่ค่อยได้ยินครับ
คือคนที่ทำร้ายเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันใช่ไหมครับที่ทำร้ายคุณลีกับน้องอีกคนหนึ่ง
ครับคนเดียวกันครับแล้วก็ทุกเหตุการณ์ก็เป็นคนเดียวกันตลอดครับ
เป็นเพราะอะไรฮะ คุณลีรู้จักเขาไหม
สัญญาณไม่ค่อยชัดเลยครับ
ครับคุณลีรู้จักเขาไหมครับ
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จักเลยเหรอ
เคยได้ยินมาแต่ไม่เคยเห็นหน้า
ได้ยินว่า
ได้ยินว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นก่อนหน้าผมอะครับแต่ผมไม่คิดว่าจะมาถึงตัวผมเลยครับผมเลยไม่ได้ใส่ใจว่าเขาหน้าตาเป็นยังไง
ครับอาการเขาเป็นยังไงฮะ
แล้ววันที่เขามาเข้ามาทำร้ายผมเขาก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยครับ
อืม
อ้าวเหรอ
ครับผมแต่ก็เห็นหน้าครับ
ครับ
แล้วรูปร่างจะอ้วนๆดำๆตัวจะใหญ่ๆหน่อย
ครับ
ครับผม
ครับ
อาการเขาเป็นยังไงครับคุณลี
ครับ ก่อนหน้าที่จะเกิดเรื่องวันเดียวกับผมเนี่ยครับรู้สึกว่าเขาจะไปทุบรถใครก็ไม่รู้ครับที่
อ้าว
ขี่ผ่านมา
ครับ
จังหวะที่ตำรวจมา ตำรวจที่เขามาพอดีเนี่ยคือมาจังหวะที่ว่าเขาไปแจ้งความมาแล้วจังหวะที่ตำรวจมาพอดีก็เจอเหตุการณ์กับผมพอดีครับ
ก็คือคนคนนี้ก็ไปทุบรถเขาอีกคนนึง
ครับ
ครับอาการเขาเป็นยังไงครับ
แล้วก่อนหน้าที่ทุบรถเนี่ยเขาก็คือไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ของรู้สึกว่าเขาเล่าให้ฟังนะครับว่ารู้สึกจะเป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิปอเต็กตึงนะครับหัวแตก
โอ้นี่ทำร้ายไปทั่วเลยใช่ไหมฮะ
ครับผมแล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือเอามีดไล่ฟันผู้หญิงหน้าเซเว่นเนี่ยครับจนผู้หญิงคนนี้วิ่งเข้าไปในเซเว่น
อาการเขาเป็นยังไงครับคุณลี โอ้โห
เลยไม่กล้าเข้ามาทำคือบุคคลคนนี้เจอใครก็ได้ถ้าไม่พอใจเขาทำหมดผมก็เลยคิดว่าบุคคลคนนี้เป็นบุคคลอันตรายผมไม่ทราบว่าเจ้าหน้าที่เขา
โอ้โห
ทำอะไรอยู่นะครับคือว่า
ครับเอาเดี๋ยวนะคุณลีเดี๋ยวฮะก็คืออาการก่อนที่เขาจะ
บางทีเขาจับเข้าไปแล้ววันสองวันเขาก็ปล่อยออกมา
อาการของเขาจะเป็นไงฮะเมาหรือว่าไม่วิกลจริตอะไรลักษณะแบบนั้นไหมฮะ
ครับผม คือไอ้เรื่องวิกลจริตโดยธรรมชาติแล้วอ่ะไม่น่าจะเป็นนะครับแต่ที่เขา
ไม่น่าจะเป็น
พูดกันคือว่าบุคคลคนนี้เขาเสพยาครับเสพยา
อ๋
อืม
จนแบบ
อ
สติพังเวลาเสพอะครับแต่ถ้า
ครับ
ครับ
ปกติก็จะเป็นคนแบบวัยรุ่นปกติอะครับคืออาจจะละลานมั่งแต่ไม่ถึงกับจะทำร้ายใคร
ครับ อ่า
แต่สังเกตผมสังเกตดูผมคิดเองนะครับว่าน่าจะเสพยามาหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ออกมาอาละวาด
อาการหลอน
อืมเอาละนะฮะ
แล้วได้ไปแจ้งตำรวจที่ไหนครับ
ไอ้ส่วนของผมเนี่ยคือตำรวจก็มาพอดีแล้วผมก็ไม่ได้เจ็บตัวหรืออะไรก็เลยไม่ได้สนใจตรงนี้เพราะว่าผมก็ยุ่งเรื่องงานด้วยครับเลยไม่มีเวลาแต่น้องที่เขาโดนต่อยจมูกหักเนี่ย มันเป็นคดีความคือยอมความกันไปอะครับ
แล้วเดี๋ยวจะตรวจสอบกับที่ตำรวจในพื้นที่ไหนฮะสน.ไหนนะครับ
สน.สุทธิสารครับ
เดี๋ยวจะตรวจสอบดูนะฮะถือว่าถ้าตามที่
ครับผมเพ ราะว่าเห็นน้องเขาบอกว่าเขาเคยเข้าไปบำบัดรักษาบ้าหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแต่ผมว่า
ครับ
คนนี้ใช่ไหมฮะคนนี้ใช่ไหมฮะ
คนมันเป็นบ้าเป็นช่วงๆมากกว่าผมดูแล้วมันไม่น่าจะบ้าจริงอะครับ
ครับ
เอาละเดี๋ยวจะตรวจสอบดูนะฮะคุณลีนะครับ
ครับผม
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปที่อีกท่านหนึ่งนะฮะ
ครับ
อีกสายหนึ่ง
เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับถ้าฟังคุณลีนะฮะคุณจิรเดช
ครับ คุณบีอันนี้เป็นคุณบีนะ
ถ้าฟังคุณลีแล้วน่ากลัวมาก
ครับอืมครับ
ไปแถวนั้นแค่ยืนดูดสูบบุหรี่เดินเข้ามาเอ้าทำร้ายเลยทุบไม้ฟาดเปี้ยงเข้าไปโชคดีว่าไม่ล้ม
ครับ อืม อ่า นั่นน่ะดิ อย่างผมเนี่ยไม่รู้อีโหน่อีเหน่เนี่ยหันมาปั้งเจอสากกะเบือเนี่ยโอ้โหแย่เลย
อย่าง ครับ โอ้โหสักกระเบือเลยเอาอีกท่านหนึ่งนะครับคุณบีฮะสวัสดีครับคุณบีครับ
เออ ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับคุณบีลาดพร้าว48เจอเหตุการณ์ลักษณะเดียวกันเลยเหรอฮะ
ครับ
เป็นยังไงครับ
เป็นไงคุณบีเจอเองหรือว่ายังไงครับ
อ๋อ วันนั้น ผมไปนั่งกินข้าวตรง เซเว่นครับแถวซอย48นะครับ
ครับ
ครับ แล้วทีนี้ทาง คนนั้นเขาไปทะเลาะกับวินมอเตอร์ไซค์ก่อนครับ
ครับ
ครับทะเลาะกับวินมอเตอร์ไซค์แล้วเขาก็ เข้าบ้านไป ผมก็ได้กินข้าวผมก็ไม่ได้สนใจอะไรครับ
ครับ
ครับทีนี้เขา ก็เดินออกมาอีกรอบหนึ่ง แล้วเขาก็มาต่อยข้างหลังผมเลยครับผมไม่ได้พูดอะไรเลยครับ
เอาเหรอแล้ว
ต่อย ครับ
คุณบีรู้จักกับผู้ชายคนนี้ไหมฮะ
เคยเห็นหน้ามันผ่านครับ
อ๋อเคยเห็นแค่ผ่านๆเท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วไงฮะแล้วตอนพอมากำลังกินข้าวปุ๊บผู้ชายคนนี้มาถึงต่อยเลย
ครับมาต่อยผมทีข้างหลังครับต่อยข้างหลังต่อยตรงท้ายทอยครับ
เขาไม่ได้บอกเหรอบอกหมามันเกิดอะไรขึ้นมันคนเวลาคนเราจะต่อยกันนะคุณบีมันจะต้องพูด
ครับ
ครับ
อะไรก่อน
ต้อง มีเรื่องกันก่อนเลยครับ
ใช่ใช่ใช่ไหมฮะแล้วคุณบีเคยมีเรื่องกับผู้ชายคนนี้ไหมฮะ
อ่า
ไม่เคยมีครับ
อ้าวแล้วคุณบีพอต่อยโครมเข้าไปข้างด้านหลังอาจจะ ไม่เจ็บตัวเท่าไหร่ช่วงแรกนะฮะได้ถามเขาไหมว่าเอ๊ะทำไมมาต่อยผม
ไม่ได้ถามครับแต่ผมลุกขึ้นยืนแล้วหันไปมองเพราะว่าผมก็มองหน้าเพราะว่าผมเคยเห็นหน้ากันอยู่อย่างเงี้ยผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาต่อยผมเรื่องอะไรผมกำลังงงๆอยู่
ครับ อ่า
เขาก็ต่อยเข้ามาอีกทีเข้าดั้งจมูกผมครับ
อ๋อ
อ๋อ ครับ
ครับเป็นไงฮะ
แล้วนี่ผมก็ล้มมันก็มึนครับผมก็เลยล้มลงไปพอล้มลงไปปุ๊บเขารู้สึกว่าเขาจะ
ครับ
ถีบหน้าผมครับแล้วหัวผมไปฟาดพื้นที่นี่ผมก็ มึนไปเลยครับ
ครับ
เบลอไปเลยครับครับ
อ๋ออือฮึ
ทีนี้ผมก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ครับครับ
ครับทีนี้ก็ไปแจ้งความกับตำรวจ
ครับ
ก็ไป ลงบันทึกประจำวันนะครับเพราะว่าทางแม่เขา
อืม
ช่วยออกค่ารักษาให้ผมก็เลย
อ๋อ
ไม่ได้อันนี้อะไรครับ
คุณบีนี่เดินได้เคยคุยกับคุณแม่ของผู้ที่ทำร้ายเราไหมฮะว่าทำไมเขาถึงมาทำร้ายเรา
ผมไม่ได้คุยกับเขาครับแฟนผมโทรคุยครับเพราะผมนอนโรงพยาบาลอยู่ผมไม่ได้คุยกับเขาเลยครับ
ครับแล้ว
ครับเขาว่ายังไงฮะตามครอบครัวเขา
ทางเขาก็ ช่วยออกค่ารักษาให้อะครับ
อืม
แล้วเขาบอกไหมครับลูกชายเขาเป็นอะไร
เขาไม่ได้บอกครับ
เหรอ แล้วทางตำรวจล่ะตำรวจน่ะหลังจากนี้ไปแล้วได้มีการลงบันทึกประจำวันก็แล้วจับกุมไปแล้วนะครับ
ครับ
ตำรวจนี่เขาได้มีการบอกไหมครับว่าผู้ชายคนนี้เป็นโรควิกลจริตหรือเปล่าหรือว่าติดยาเสพติดหรือเปล่าเขาบอกไหมฮะ
ก็เขาพาไปตรวจฉี่แล้ววันนั้นเขาตำรวจเขาแจ้งมาว่าเขาไม่มีสารเสพติดครับ
อืม
อ๋อไม่พบด้วย
แต่ก็แปลกนะฮะ
ครับ
อ่า
ไม่เสพยาแต่ว่าไล่ทำร้ายชาวบ้านหลายคนทีเดียวนะครับเอาละ
อืม
ครับ
ฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพรุ่งนี้นะครับคุณบีทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นจะลงไปตรวจสอบดูนะฮะกับตำรวจในพื้นที่ว่าเอ๊ะตกลงว่าบุคคลนี้เป็นอะไรกันแน่ นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
อันนี้สองท่านนะฮะที่เจอเหตุการณ์น่าจะคนคนเดียวกันคุณจิรเดชคุณลีเล่าให้ฟังมีน้องท่านหนึ่งบอกกำลังกินข้าวน่าจะเป็นคุณบีนี่แหละ
โอ้ย ครับ เนี่ยคนเมื่อกี้นี่แหละคนบีครับ
นี่ค่ารักษาโอ้โห
ดั้งจมูกหัก
ดั้งจมูกหัก
ครับก็ผมว่าอันตรายนะฮะ
ครับ
กรณีที่ว่าตำรวจตรวจสารเสพติดปัสสาวะใช่ไหม
ครับ
ไม่พบว่าเป็นฉี่สีม่วงเลยนะฉะนั้นแล้วผมก็คาดเดานะว่าน่าจะเป็นการดมกาว อันนี้ไม่พบแน่นอนในปัสสาวะ
อ๋อ อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะครับก็ข้อเท็จจริงจะเป็นอย่างไรติดตามวันพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ผู้สื่อข่าว
นะ ครับ ครับ ผมอยากให้คุณเดินลงไปสำรวจหน่อย นะฮะไปสำรวจในพื้นที่ลาดพร้าว 48เนี่ยใช่ไหมฮะ48เนี่ยคุณลงไปสำรวจเลย
ครับ ครับ
ถ้าไปเจอคนนี้คุณเข้าไปถามเลยเชื่อผม นะฮะ
ครับ นะสำหรับท่านผู้ชมนะครับก็เจอลักษณะแบบนี้ความเดือดร้อนสามารถแจ้งได้นะครับกับทีมข่าวอาชญากรรมสำนักข่าวเนชั่นนะฮะ อ่ะครับเอาพักสักครู่ไหมฮะคุณจิรเดชวันพรุ่งนี้ความคืบหน้าเรื่องของสองคนนะฮะที่เจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้จักอีหนุ่ยเนไม่รู้จักกันมาเลยนะครับ
นี่ครับ ครับ
ปุ๊บปั๊บเจอมาก็จะเอาไม้ฟาดอีกคนหนึ่งมาถึงก็ต่อยทั้งต่อยทั้งถีบทั้งเตะอะไรพวกนี้ได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงแม้ว่าจะไม่มีการดำเนินคดีแต่ว่ารายอื่นๆนะครับอาจจะเจอเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ถ้าหากว่าตำรวจไม่ชี้แจงอันนี้
ครับ ครับ
ถือว่าเป็นบุคคลอันตรายทีเดียว
ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่ครับ